BANDEE HATYAI หาดใหญ่บ้านดี ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี สิบเอ็ด โมงถึงเที่ยงวันที่นี่ Smart Radio หนึ่งร้อยสี่ สงขลา สนับสนุนโดยบ้านกาญจนทรัพย์แกรนด์ท่าข้าม บ้านเดี่ยวพร้อมอยู่ เปิดจองโซนหน้าเพียง ห้าพัน บาท สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ หก หก แปด หก
สวัสดีคุณผู้ฟังครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ BANDEE HATYAI by Smart Radio กับผมดีเจหนึ่งครับ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงตำรวจตระเวนชายแดน ค่ายรามคำแหงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา Smart Radio ผลิตรายการโดยบริษัท Smartbomb จำกัด ร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในช่วงของรายการ BANDEE HATYAI by Smart Radio ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดีครับ BANDEE HATYAI by Smart Radio ครับ มีเวลาดูแลคุณผู้ฟังหนึ่งชั่วโมงเต็มเรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับเรื่องบ้าน และก็ เรื่องราวน่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องบ้าน ติดตามฟังได้ในรายการ สิบเอ็ดนาฬิกาถึงเที่ยงวัน วันนี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบแปด ของรายการแล้วครับ เดินทางมาจนถึง อี พี ที่ ยี่สิบแปด ครับ ในรายการ BANDEE HATYAI by Smart Radio เราก็ยังมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องบ้าน มาให้คุณได้ทราบกันเหมือนเดิมครับสองสัปดาห์ที่แล้ว สอง สอง อี พี ที่แล้วครับ ในสัปดาห์ก่อนเนี่ย เราคุยถึงเรื่องของฤกษ์ดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคนที่มี plan จะสร้างบ้าน มี plan จะซื้อบ้านต่างๆ นานาเนี่ย ก็บอกคุณผู้ฟังไว้แล้วครับว่าจะต้องเตรียมตัวอะไรยังไงกันบ้างนะครับ ในช่วงของรายการจากสัปดาห์ที่ผ่านมา มาสัปดาห์นี้คุณผู้ฟังครับ ในรายการ BANDEE HATYAI by Smart Radio เราก็น่าจะมีโอกาสได้พูดคุยกันเหมือนเดิมนะครับ ในรายการของเราวันนี้ก็จะเป็นประเด็นหลักๆเลย นั่นก็คือ เรื่องของการเตรียมความพร้อมในช่วงของเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึง เพราะเชื่อว่าหลายๆคนต้องหยุดยาวใช่ไหมครับ หลายๆคนอาจจะต้องเดินทาง หลายๆคนอาจจะต้องเดินทางไกล อาจจะต้องทิ้งบ้านเอาไว้ จะต้องเตรียมตัวอย่างไรกันบ้าง แน่นอนนะครับ ในรายการ BANDEE HATYAI by Smart Radio วันนี้เราจะนำ เทคนิคดีๆในการเตรียมพร้อมที่จะหยุดยาวอย่างสบายใจในช่วงของเทศกาลปีใหม่มาฝากคุณผู้ฟังกันด้วย มีหลายเรื่องราวที่คุณควรรู้ครับ ในเรื่องของการเตรียมพร้อมก่อนเทศกาลหยุดยาวปีใหม่จะเดินทางใกล้ไกลไม่ว่า แต่บ้านก็ต้องปลอดภัย บ้านก็ต้องอุ่นใจที่จะทิ้งเอาไว้ครับ บางคนนี่ก็โชคดีอาจจะไม่ต้องไปไหนครับ มีลูกมีหลานมาหาที่บ้าน มีญาติมาหาที่บ้านครับ แต่บางคนอาจจะต้องเดินทางไกลไปต่างจังหวัดไปพักผ่อนกับครอบครัว ก็ต้องเตรียมตัวไว้ก่อนนะครับ ถึงปีใหม่แล้วหลายๆคนต้องเดินทางกลับต่างจังหวัด ก็ต้องทิ้งบ้านคอนโด ที่พักของตัวเองเนี่ยไปหลายวันครับ เช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของความปลอดภัยของบ้านทรัพย์สินของเราก็มันเป็นห่วงอ่ะทำไงได้เนาะจึงต้องเตรียมพร้อมก่อนเลยว่าเราจะต้อง checklist อะไรบ้างก่อนการเดินทางก่อนจะก้าวขาออกจากบ้านไปเนี่ยคุณผู้ฟังจะต้องเตรียมตัวเรื่องอะไรไว้บ้างครับไม่ว่าจะเป็นการไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนหรือว่าไปทำธุระก็ตามแต่ถ้าเราไม่ได้เตรียมตัวในเรื่องบ้านไว้ก่อนเราก็จะเป็นห่วงมันมากๆครับ แล้วในบ้านเราต้องเตรียมอะไรบ้างครับหนึ่งหลังในบ้านมีภาระเยอะแยะมากมายยิ่งบ้านไหนที่มีสัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงปลาเลี้ยงนกหรือว่าจะเป็นเลี้ยงสุนัขหมาแมวบางทีอาจจะพาไปไม่ได้ทั้งหมดนะครับถ้าเป็นสุนัขถ้าเป็น น้องแมวเนี่ยก็พาไปได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นปลาอาจจะพาไปไม่ได้โอ้โหเอาปลาไปได้ไงเนี่ยลำบากหน่อยนึงอ่ะไปเที่ยวก็ไม่สนุกไปเที่ยวก็ไม่สบายใจแล้วจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างครับมันอาจจะเป็นเรื่องที่จำเป็นมากนอกจากนั้นยิ่งตอนนี้เองในเรื่องของเทรนด์และก็กระแสต้นไม้เนี่ยมาแรงมากต้นไม้ที่คุณรักมันจะตายหรือเปล่าถ้าขาดน้ำเป็นระยะเวลายาวๆหลายหลายวันต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสังเกตพฤติกรรมของต้นไม้สังเกตพฤติกรรมของสัตว์เลี้ยงด้วยว่ามันจะอยู่ได้หรือไม่อะไรยังไงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งจำเป็นจำเป็นหมดเลยแต่ เริ่มต้นสิ่งแรกที่หลายๆคนจะคิดถึงเสมอเรื่องของการทิ้งบ้านไว้นั่นก็คือเรื่องของประตูครับเชื่อไหมครับว่าประตูนี่คือทางเข้าออกเลยโจรจะเข้าบ้านได้ไม่ได้ก็เป็นที่ประตูนี่แหละครับประตูหน้าต่างอะไรประมาณนี้เป็นปัจจัยสำคัญสำคัญอย่างแรกครับ จุดสำคัญอันดับต้นๆเลยด่านหน้าของบ้านเราเลยนั่นก็คือการตรวจเช็คสภาพว่าประตูบ้านมีจุดชำรุดหรือไม่เสียหายตรงไหนบ้างนะครับและก็โดยรวมเองเนี่ยเราก็ต้องดูว่าในแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกบิดบานพับมันอาจทำให้ผู้ที่ไม่ประสงค์ดีเนี่ยใช้จุดเสียหายของประตูเข้ามาภายในบ้านของเราได้ง่ายครับ เราจึงควรมีการจัดการเรื่องของระบบล็อกป้องกันอันตรายจากโจรและก็การเข้าบ้านหรือว่าการโจรกรรมต่างๆนานาให้ให้หนาแน่นนะครับตรวจเช็คตั้งแต่สภาพของลูกบิดนะครับว่ามันพร้อมใช้งานอยู่หรือเปล่าปิดเปิดได้ได้ง่ายหรือว่ายากเกินหรือว่ายากอยู่หรือเปล่าครับบางทีถ้ามันง่ายเกินไปก็ไม่ดีครับดู ร่องรอยเป็นเป็นรอยต่อของระหว่างประตูแล้วก็วงกบเนี่ยประตูหน้าต่างเนี่ยเห็นว่า มันสามารถที่จะแบบพอจะเอาอะไรแบบงัดแงะเข้าไปได้หรือไม่อันนี้เราก็ต้องสังเกตด้วยเป็นเป็นสิ่งสำคัญมากเลยถ้ามันมีจุดชำรุดก็ควรที่จะเรียกช่างเข้ามาซ่อมแซมในขณะที่ช่างเข้ามาซ่อมแซมเราก็ควรจะอยู่ด้วยตลอดเวลาครับเพื่อความสบายใจในระหว่างการซ่อมแซมครับ สองเลยคุณผู้ฟังครับมาจากประตูก็หน้าต่างนี่แหละครับที่จะมีโจรเข้าบ้านบ่อยๆครับตรวจเช็คเลยไม่จะเป็นมุ้งลวดตาข่ายเหล็กดัดดูว่ามันอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานหรือเปล่าครับถ้าวันที่เราออกจากบ้านมันอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานกลับมามันมีสภาพผิดปกติแสดงว่าบ้านเราเนี่ยโดนผู้ไม่ประสงค์ดีเข้าบ้านแล้วครับทรัพย์สินอาจจะเสียหายได้ถ้ามันมีเหล็กดัดมีรอยชำรุดมีรอยแตกหักมี ร่องรอยที่มันไม่แข็งแรงอยู่ครับก็ต้องเรียกช่างเข้ามาซ่อมแซมแก้ไขโดยด่วนเลยครับช่วงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลย พูดถึงเรื่องของการชำรุดของประตูหน้าต่างแล้วครับระบบล็อกเนี่ยในตัวบ้านของเราเองเนี่ยก็ต้องแน่นหนาด้วยนะครับบางบ้านเนี่ยมีทั้งล็อกแบบหนึ่งชั้นสองชั้นล็อกเป็นแบบแม่กุญแจนะครับแบบลูกบิดนะครับลูกบิดประตูหน้าต่างหรือว่าเป็นกลอนนะครับหรือว่ามีเหล็กดัดเข้ามาช่วยด้วยครับบ้านของคุณมีความปลอดภัยในระดับไหนครับดังนั้นก่อนทิ้งบ้านไปหลายๆวันเนี่ยเราก็ต้องเช็คให้แน่นอนว่าแม่กุญแจกุญแจยังคงสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับแต่เชื่อไหมว่ามันขึ้นชื่อว่าโจรนะครับมันก็จะสามารถหาวิธีที่จะเข้าบ้านเราไว้ได้อยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรามั่นใจว่าชั้นเดียวเอาเขาไม่อยู่เนี่ยอาจจะต้องล็อกหลายชั้นหน่อยหนึ่งเพื่อความปลอดภัยในระหว่างที่เราไม่อยู่ด้วยฮะอย่าให้เขาแบบเข้าบ้านเราได้ง่ายจนเกินไปนะครับ ในเรื่องของกุญแจที่ผมพูดไปแล้วใช่ไหมครับก่อนจะทิ้งบ้านไปหลายๆวันเนี่ยคุณอาจจะต้องนำกุญแจติดไปด้วยนะครับเพื่อเป็นการป้องกันความผิดพลาด บางทีคุณอาจจะเผลอลืมเอาไว้ในบ้านเนี่ยถ้าเขาเข้าบ้านได้อีกทางหนึ่งเขาก็จะสามารถออกจากบ้านเราได้อย่างง่ายดายฮะสำคัญว่าอย่าทิ้งกุญแจไว้ด้านนอกบ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ในจุดต่างๆกระถางต้นไม้ตู้จดหมายตู้ไปรษณีย์เชื่อไหมครับเป็นจุดที่ เป็นจุดดึงดูดนะครับสายตาคนหรือว่าคนที่มันไม่ประสงค์ดีที่จะลองหากุญแจจากพื้นที่เหล่านี้อยู่แล้วบ่อยครั้งเหมือนกันครับ ข้อที่สี่ครับ อันนี้ไปดูที่เรื่องของระบบความปลอดภัยภายในบ้านบ้างดีกว่าจากระบบความปลอดภัยป้องกันคนที่จะเข้าสู่บ้านเราแล้วเนี่ยไปดู ข้อต่อไปข้อที่ห้าครับขออภัยเรื่องของระบบไฟฟ้าภายในบ้านครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญอันดับต้นๆเลยครับในบ้านของเราครับหากคุณพบว่าคุณต้องมาอยู่บ้านหลายๆวันเนี่ยคุณควรที่จะมีการตรวจสอบเรื่องของสภาพไม่ว่าจะเป็นตรวจตราปลั๊กไฟเต้าเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าที่คุณอาจจะลืมเสียบเอาไว้หลังจากการใช้งานเพราะทุกครั้งแล้วเนี่ยจริงๆแล้วการใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดทุกอย่างควรดึงปลั๊กออกทุกครั้งนะครับ อันนี้บอกเลยว่าถ้าเกิดการ อาร์คของไฟฟ้าหรือว่าเกิดการ spark ขึ้นมาเนี่ยแล้วก็เป็นประกายไฟอาจทำให้เกิดไฟไหม้ได้นะครับยิ่งเป็นจุด ที่มี เขาเรียกว่าเป็น วัตถุไวไฟแล้วด้วยเนี่ยก็ยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่เลย ควรตรวจสอบทุกครั้งดึงปลั๊กให้เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นเตารีดกระติกน้ำร้อนหม้อหุงข้าวพัดลมตู้ตู้เย็นนี่ไม่ต้องไง <laughs> ดึงตู้เย็นนี่ก็พังกันหมดทั้งบ้านพอดีเอ่อเครื่องซักผ้าเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยไม่ควรจะเสียบคาเอาไว้นะครับเพราะว่าอาจทำให้เกิดปฏิกิริยา เป็นเรื่องของการอาร์คของไฟฟ้าแล้วก็ทำให้เกิดความเสียหายได้ครับ เรื่องที่หก ระบบหุงต้ม ก็คือระบบแก๊สนั่นเองครับควรตรวจสอบปิดวาล์วแก๊สในห้องครัวให้เรียบร้อยพร้อมตรวจเช็คว่าไม่มีการรั่วไหลของแก๊สนะครับที่บ้านไหนที่ใช้แก๊สนะครับอันนี้ต้องตรวจสอบดีๆเลยถังแก๊สปิดสนิทหรือไม่ยังมีกลิ่นแก๊สได้กลิ่นอยู่หรือเปล่าในบ้านครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าเกิดประกายไฟขึ้นมาแล้วก็แก๊สรั่วด้วย อาจจะทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้ง่ายมากๆเลยนะครับเราก็ต้องตรวจเช็คให้ดีก่อนการเดินทางไกลครับ ข้อต่อไป เรื่องที่เจ็ดนะครับเรื่องของระบบน้ำครับ ตรวจสอบในส่วนของปั๊มเปิดปิดวาล์วน้ำให้เรียบร้อยก๊อกน้ำรวมถึงจุดเชื่อมต่อภายในบ้านให้เรียบร้อยสมบูรณ์ไม่ให้เกิดความผิดพลาดเอาไว้ครับ เอาง่ายๆถ้าบ้านไหนที่มีระบบตัดระบบวาล์วน้ำได้นะครับหรือว่าปั๊มน้ำได้ผมแนะนำเลยปิดวาล์วน้ำแล้วก็ปั๊มน้ำเอาไว้ก่อนเนื่องจากว่าเราไม่อยู่หลายวันเดี๋ยวท่อประปาแตกขึ้นมาน้ำท่วมบ้านแน่นอนหรือว่าอยู่ๆเนี่ยเครื่องทำเอ่อเขาเรียกว่าเป็นเป็นเครื่องปั๊มน้ำทำงานขึ้นมาก็อาจทำให้เกิดในเรื่องของการเอ่อเกิดน้ำท่วมได้หรือว่าน้ำเนี่ยเครื่องปั๊มน้ำก็ทำงานหนักจนเกินไปได้ครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบางทีมันก็อาจจะสายเกินไปที่เราจะแก้ไขถ้าเราไม่ได้อยู่บ้านครับ ข้อที่แปดครับ สิ่งนี้ควรจะเป็นหน้าที่ของคนที่เป็นแม่บ้านทั้งหลายทั้งแหล่แม่บ้านพ่อบ้านครับหนึ่งปีที่ผ่านมาเคยรื้อดูตู้เย็นของตัวเองหรือเปล่าว่าในตู้เย็นของเราอะแช่อะไรเอาไว้บ้างครับตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาโอ้โหบางคนนี่แช่ตั้งแต่ต้นปีเลยเนื้อหมูเอยเนื้อปลาเอยเศษเนื้อเอยเศษผักเอยพริกเนี่ยจะเป็นต้นแล้วนะครับบางบ้านเนี่ยมีไหมมีไหมบ้านใครพริกจะเป็นต้นแล้วผักกาดเนี่ยเหี่ยวแล้วเหี่ยวอีกผักบุ้งนี่เสียชีวิตมานานเหลือเกินหรือแม้แต่กระทั่งอื่นเยอะแยะมากมายครับในตู้เย็นที่ไม่ได้ถูกนำออกมาขนมอะไรต่างๆนี่มันแบบดูวันหมดอายุขนมนมเนยไข่ไก่หมดอายุอะไรที่มันไม่ดีเคลียร์ออกมาจากตู้เย็นก่อนซะเพราะว่า ปีใหม่ควรจะเริ่มอะไรใหม่ๆแล้วอย่าเก็บมันไว้เลยมันเป็นซากในตู้เย็นมันก็ส่งกลิ่นเหม็นอับนะครับเพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับอย่าลืมว่าถ้าเกิดเชื้อโรคหรือว่าเชื้อราในตู้เย็นเนี่ยมันคือสิ่งที่เราดื่มที่เรากินเข้าไปทุกวันเลยครับในตู้เย็นเนี่ยมีกลิ่นเหม็นอับถามว่าดื่มน้ำลงไหมผมบางทีเราก็แบบว่าบอกตรงเลยก็คงจะดื่มอะไรไม่ลงครับเพราะฉะนั้นหน้าที่สำคัญของแม่บ้านครับก็ต้องรักษาความสะอาดในพื้นที่ในครัวครับไม่ให้เกิดการสะสมของสิ่งปฏิกูลเป็นที่อยู่ของสัตว์จำพวกมดแมลงแมลงสาบอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายหรือแม้แต่กระทั่งหนูเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจุดหนึ่งที่มักจะเกิดการละเลยในบ้านเสมอก็คือเรื่องของการ ตรวจสอบในระบบตู้เย็นนะครับอย่าให้ตู้เย็นกลายเป็นกองขยะดีๆแล้วก็นำขยะมาทานเสียเองนะครับไม่เอาฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเคลียร์ตู้เย็นให้ใหม่เอี่ยมอ่องเอี่ยมอ่องไปเลย ตัดใจเลยทิ้งซะไม่เอาทิ้งไปยาที่แบบแช่ตู้เย็นไว้นานๆมันก็หมดอายุนะครับทิ้งไปเลยนะครับยาต่างๆหรือแม้แต่กระทั่งไข่ไก่ในตู้เย็นเครื่องปรุงเครื่องแกงอะไรต่างๆก็ตามแต่ที่มันอยู่ในตู้เย็นได้นะครับเอามันออกมาใส่ถุง เป็นถุงดำพลาสติกปิดให้แน่นแล้วนำไปทิ้งให้ถูกวิธีก็สามารถที่จะช่วยเรื่องของความสะอาดได้แล้วก็เช็ดล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็อาจจะลดอุณหภูมิของตู้เย็นลงมาอยู่ที่ในอุณหภูมิที่แบบไม่สูงจนเกินไปเพราะว่าในตู้เย็นเรามีของน้อยแล้วนะครับเอ่อแนะนำเทคนิคง่ายๆอาจจะแบบเคลียร์มีการถอดปลั๊กละลายน้ำแข็งไว้ก่อนนะครับแล้วก็ถึงจะยกของเหล่านั้นออกมาเพื่อเป็นการ รักษาตู้เย็นให้ให้ทำความเย็นได้ดีเหมือนเดิมนะครับ อีกอย่างหนึ่งอันนี้เคยเจอกับตัวเองเลยแล้วก็คนในบ้านด้วยครับไม่ควรเอาของมีคมไปงัดแงะแทะ น้ำแข็งในห้องฟรีซนะครับเพราะอาจจะทำให้แผงทำความเย็นเนี่ยได้รับความเสียหายจนตู้เย็นของคุณพังแล้วก็ไม่สามารถใช้งานได้ ถ้าเราไม่อยู่หลายๆวันเนี่ยก็ถามว่า ถ้าเราเคลียร์ของทุกอย่างออกหมดเราสามารถถอดปลั๊กตู้เย็นได้ไหมถอดได้ครับคุณผู้ฟังครับไม่มีปัญหาเลยอันนี้สำคัญมากเลยเป็นหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดจริงๆนะครับ ข้อที่เก้าครับสะสางซักล้างให้สะอาดตั้งแต่จานเอ่ยหม้อหุงคงหุงข้าวถ้วยจามเสื้อผ้าต่างๆไม่ควรกองเอาไว้ แล้วมาใส่ในปีใหม่นะครับอย่าเอาอะไรที่มันไม่ดีข้ามปีมากับเราครับจำเอาไว้นะครับว่าอย่าเอาอะไรที่มันไม่ดีข้ามปีมาด้วยกันกับเราเพราะคุณตั้งปฏิฐานไว้ว่าปีใหม่ผมจะเริ่มต้นใหม่ฉันจะเริ่มต้นใหม่กับอะไรใหม่ๆเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ต้องเปลี่ยนครับเปลี่ยนตั้งแต่การเริ่มต้นตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับซักล้างอะไรให้มันสะอาดให้มันใหม่อยู่แล้วเรากลับมาเข้าบ้านเราก็สุขใจได้เหมือนกันอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะนั่นอาจจะเป็นจุดศูนย์รวมเชื้อโรคที่สำคัญภายในบ้านแล้วก็เป็นกลิ่นเหม็นภายในบ้านกลับมาแทนที่จะแบบว่าเอ้ยเที่ยวมาสนุกสบายใจแล้วสูดอากาศมาเต็มปอดกลับมาถ้าต้องเจอกับสภาพอากาศที่มันเหม็นอับภายในบ้านจากกลิ่นเสื้อผ้าหรือว่าอะไรต่างๆก็ตั้งแต่ที่มันแบบมันหมักหมมอยู่อะครับมันอาจจะแบบไม่โอเคเท่าไหร่อันนี้ก็ฝากกันเอาไว้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการซักล้างให้สะอาดนะครับ ปิดท้ายด้วยเบรกนี้หนึ่งข้อก็คือสิบครับก่อนเดินทางไปต่างจังหวัดควรมีการแยกขยะเทขยะในบ้านให้เรียบร้อยจากนั้นก็ล้างทำความสะอาดเอาไว้เลยครับไม่ว่าจะเป็นถังขยะเอ่ยอะไรเอ่ยต่างๆอย่าปล่อยให้มันอยู่ในบ้านเราจนกลายเป็นกลิ่นเหม็นอบอวนไปทั่วบ้านละกันนะครับ สิบข้อที่น่าสนใจในเบรกนี้ที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันเดี๋ยวจะมีอีกเบรกหนึ่งครับเพราะยังไม่หมดเพียงแค่นี้จะต้องพาคุณผู้ฟังไปเตรียมตัวเรื่องของต้นไม้สัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆให้มันพร้อมที่จะรับปีใหม่หลังจากที่เรากลับมาแล้วเราพร้อมที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในวันใหม่ช่วงเทศกาลปีใหม่ด้วยฟังต่อในรายการบ้านดีหาดใหญ่เบรกหน้าครับ
BANDEE HATYAI หาดใหญ่บ้านดี ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี สิบเอ็ด โมงถึงเที่ยงวันที่นี่ Smart Radio หนึ่งศูนย์สี่ สงขลา สนับสนุนโดยบ้านกาญจนทรัพย์แกรนด์ท่าข้าม บ้านเดี่ยวพร้อมอยู่ เปิดจองโซนหน้าเพียง ห้าพัน บาท สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ หก หก แปด หก บ้านกาญจนทรัพย์แกรนด์ฉลองเปิดเฟสใหม่ โซนหน้า บ้านเดี่ยวชั้นเดียว และบ้านเดี่ยว สอง ชั้นสไตล์โมเดิร์น รับโปรโมชั่นสุดพิเศษ จองเพียง ห้าพัน บาท ฟรีโอน ฟรีจำนอง ฟรีเฟอร์มูลค่าสูงสุดถึง ห้าแสน บาท ทำเลศักยภาพ เดินทางสะดวก อีกหนึ่งโครงการจากบ้านกาญจนทรัพย์ โครงการกาญจนทรัพย์แกรนด์ไพรซ์พิเศษ ราคา presale เริ่มต้นเพียง สี่จุดสองเก้า ล้านบาทเท่านั้น สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook กาญจนทรัพย์หรือโทร ศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ หก หก แปด หก บ้านดีหาดใหญ่ หาดใหญ่บ้านดี ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี สิบเอ็ด โมงถึงเที่ยงวันที่นี่ Smart Radio หนึ่งศูนย์สี่ สงขลา
ใครๆก็รอคอยวันหยุดยาวครับ จะได้กลับไปใช้ชีวิตอยู่กับ คนที่บ้านเป็นการพักผ่อนในวันหยุดยาว แต่ปีนี้เองนี่ก็ต้องปลอดภัยด้วยนะครับ ในเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่อาจจะแบบไม่ได้ดีขึ้นไปจากเดิมเท่าไหร่ แต่ก็ยังคงทรงตัวอยู่ในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะในจังหวัดสงขลาและก็พื้นที่หลายจังหวัดในภาคใต้ด้วยนะครับ BANDEE HATYAI ด้วยความห่วงใยในเรื่องของเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงก็ต้องเตรียมพร้อมเตรียมตัวก่อนการเดินทางไกล และก็พักผ่อนกับบ้าน และก็กับครอบครัวครับ เพราะฉะนั้นเรามาเตรียมพร้อมไปด้วยกัน เตรียมบ้านให้พร้อม ต้อนรับเทศกาลวันหยุดยาวครับ ในรายการ BANDEE HATYAI สนับสนุนโดย โครงการกาญจนทรัพย์แกลนครับ กาญจนทรัพย์แกลนไพรซ์ กาญจนทรัพย์แกลนท่าข้าม และกาญจนทรัพย์นาหม่อมทุกโครงการที่บ้านกาญจนทรัพย์ ตอบโจทย์ลงตัวทุกไลฟ์สไตล์ของการอยู่อาศัย ที่โครงการกาญจนทรัพย์แกลนไพรซ์ในราคา presale สี่จุดสองเก้า ล้านบาทกับโครงการอยู่บนถนนกาญจนวนิชหน้ามอราชภัฏสงขลา ซอย สิบสาม เข้าไปไม่ไกลนะครับ เปิดตัวในรูปแบบบ้านแฝดสองชั้น สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และ บ้านเดี่ยว สอง ชั้น สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ในราคา presale สี่จุดสองเก้า ล้านบาท บ้านกาญจนทรัพย์ นาหม่อมครับ พื้นที่ทำเลใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกครบ ทั้งบ้านเดี่ยวชั้นเดียว สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ทาวน์โฮม สอง ชั้น สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ รับส่วนลดพิเศษทันที ฟรีเฟอร์นิเจอร์มูลค่ากว่า สี่แสน บาทครับ ที่บ้านกาญจนทรัพย์นาหม่อมจองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ สอบถามเพิ่มเติมที่โครงการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สี่ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า หก ศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ หก หก แปด หก ไลน์ แอสไซ กาญจนทรัพย์มี at sign ด้วยและ Facebook Fanpage กาญจนทรัพย์ติดตามได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผู้สนับสนุนรายการใจดีของเราที่อยู่กับเรามาตลอดเลย กับบ้านกาญจนทรัพย์ครับ ติดต่อสอบถามบอกว่าฟังมาจากรายการรับส่วนลดสิทธิพิเศษก่อนใครและของแถมมากมายทันทีที่คุณสนใจเป็นเจ้าของโครงการครับ ห้า สิ่งสุดท้ายก่อนคุณเดินทางไกลต้องเตรียมอะไรบ้างครับ ยังมีอีกหลายเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต้นไม้ก็ควรจัดการไว้เรียบร้อยครับต้นไม้ก็มีชีวิตนะครับดังนั้นเนี่ยจึงควรได้รับการดูแลใจใส่ในในช่วงที่คุณไม่อยู่คุณอาจจะรดน้ำให้ชุ่มก่อนที่จะเดินทางไกลหรือมีการทำระบบน้ำอัตโนมัติเดี๋ยวนี้ง่ายมากครับระบบน้ำอัตโนมัตินี่ก็สามารถที่จะหาซื้อได้เป็นแบบเอ่อเป็นแบบเป็นแบบ smart farm เลยก็คือตั้งเวลาเปิดปิดในการให้น้ำได้เพียงแค่ต่อเข้ากับระบบประปาของคุณนะครับเขาเปิดน้ำทิ้งไว้อะถึงเวลามันก็มีระบบ ผมจำไม่ผิดอะเขาเรียกว่าเป็นระบบ pressure ครับเป็นระบบน้ำแบบแบบ pressure ที่จะให้ จะให้ค่าน้ำตามเวลาซึ่งตั้งเวลาได้เลยนะครับเป็นระบบ รดน้ำอัตโนมัติไปลองหาดูในร้านในร้านที่มันเป็นแบบ smart home อะไรต่างๆเนี่ยก็พอจะมีขายหรือว่าใน Lazada ใน Shopee เนี่ยสั่งซื้อมาติดระบบสปริงเกอร์ให้มันมันจะได้ไม่ตายครับ สิบสอง มีการตัดแต่งเอาไว้หน่อยหนึ่งก็ดีเหมือนกันในเรื่องของต้นไม้เนี่ยมันจะได้แบบไม่ยาวจนเกินไปบางคนหยุดยาวเป็น week เลยอาทิตย์สองอาทิตย์กลับมาโอ้โห บ้านมันรกเหลือเกินนะครับและก็เรื่องหนึ่งที่สำคัญมากเรื่องของการเก็บของมีค่าไว้ในที่ปลอดภัย ก่อนออกจากบ้านไปหลายๆวันควรนำสิ่งของมีค่าเก็บไว้ในที่ปลอดภัยถ้าที่บ้านไหนมีตู้เซฟได้ก็เก็บไว้ในตู้เซฟนะครับเอ่อถามว่าควรจะพกติดตัวไปไหมถ้ามันมูลค่าเยอะๆบางทีมันก็ไม่ควรพกติดตัวผมว่าเงินก็ควรฝากธนาคารครับอ่าทองก็ถ้าเป็นทองคำแท่งก็ฝากธนาคารได้แต่ถ้าเป็นทองคำที่เป็นแบบรูปพรรณเนี่ยอาจจะต้องคิดดีๆว่าจะต้องเอาไปหรือว่าจะต้องฝากไว้ที่บ้านถ้าที่บ้านไม่มีระบบ safety เลยแนะนำติดตัวไปก็อาจจะปลอดภัยกว่า สิบสี่ ตรวจสอบสัญญาณกันขโมยนะครับอันนี้ต้องตรวจสอบเลยสัญญาณกันขโมยกล่องวงจรปิดสามารถทำงานได้ดีหรือไม่ทุกจุดมองเห็นหรือไม่อะไรยังไง สำคัญที่สุดนะครับการติดตั้งต้องไม่มีมุมอับด้วยและก็สุดท้ายอาจจะเข้าร่วมโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติสุดท้ายเลย สิบห้า อย่างที่ทำได้ไม่ยากในช่วงเทศกาลปีใหม่เตรียมพร้อมก่อนเดินทางไกลกลับบ้านไปหาที่ไปหาคนที่คุณรักไปหาคนที่คุณคิดถึงได้อย่างสบายใจเลยครับ
BANDEE HATYAI หาดใหญ่บ้านดี ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี สิบเอ็ด โมงถึงเที่ยงวันที่นี่ Smart Radio หนึ่งร้อยสี่ สงขลา สนับสนุนโดยบ้านกาญจนทรัพย์แกรนด์ท่าข้าม บ้านเดี่ยวพร้อมอยู่ เปิดจองโซนหน้าเพียง ห้าพัน บาท สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ หก หก แปด หก
นี่คือ สิบห้า เรื่องราวที่เกี่ยวกับบ้านครับในช่วงของเทศกาลปีใหม่ให้พร้อมก่อนการเดินทางไกลไปกับ BANDEE HATYAI by Smart Radio ขอบคุณโครงการกาญจนทรัพย์แกลนกาญจนทรัพย์นาหม่อมและกาญจนทรัพย์ แกลนไพลนะครับขอบคุณในช่วงของชั่วโมงนี้ด้วย กลับบ้านไปหาคนที่คุณรักได้อย่างสบายใจเตรียมพร้อมนะครับ ส่งท้ายกับเพลงนี้ไว้นะครับนี่คือแม่จากโลโซ เจอกันใหม่ในรายการบ้านดีหาดใหญ่ by Smart Radio ในวันพฤหัสบดีครับจะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาฝากคุณกันขอบคุณทุกการติดตามจากคุณด้วยขอบคุณทุกการติดตามจากคุณผู้ฟังด้วยขอบคุณที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงตำรวจตระเวนชายแดนค่ายรามคำแหงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาบริษัท Smartbomb จำกัดสนใจสื่อโฆษณาในรายการติดต่อสอบถาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก สี่ สอง หก ห้า สาม ห้า ขอบคุณน้ำมันเครื่องเวนลอยเวนลอยลื่นเหลือล้นทนเหลือหลายขอบคุณบ้านกาญจนทรัพย์ขอบคุณกับปตทขอบคุณยาหม่องตราถ้วยทองไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทาขอบคุณเชลขอบคุณแมคโครขอบคุณฮอนด้าขอบคุณว่านชักมดลูกกาโดขอบคุณทุกการติดตามจากคุณผู้ฟังวันนี้มีความสุขมื้อเที่ยงไปแล้วสวัสดีครับ